สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับหนูนะคะ
วันนี้ วันนี้พี่ของขวัญมาที่ไหนครับ
บ้านนนแดง
ฮะ
จะไปพัทยา
จะไปพัทยาเหรอครับ อ๋อ ไปทำ
แม่เลี้ยงน้องอยู่หนูก็เลยไม่สนใจ
แม่เลี้ยงน้องอยู่หนูก็เลยสนใจนะครับ
ไม่สน
ก็เลยมานั่งอยู่ข้างนอก
ไม่สน
เอ้าไม่สนได้ไงครับ วันนี้แวะมาหาน้องนโมก่อนนะครับ อยู่ที่บ้านโนนแดงก่อนที่จะ
แวะมาหาน้องนโมก็สน
เดินทางไปพัทยานะฮะ เราวางแผนว่าเราจะออก จากมหาสารคาม เก้าโมงนะครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาที เราแวะมาเล่นกับน้องนโมก่อนนะครับ เมื่อคืนน้องนโม ทดสอบนอน ที่บ้านโนนแดงนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เนี่ย มีการรายงานว่าน้องนโมเก่งมากนะครับ นี่ เยี่ยมเลยครับ มีแอร์ด้วย
ใจ
<laughs> ส่วนคนนี้ก็หน้า ปลาทู แม่กองนะครับ งอหน้างอคอหัก แต่ว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะป้อนยาน้องนโมกันนะครับ เรามีไฮเดรเซกนะฮะ สวัสดีครับ ขณะนี้น้องของขวัญก็มาถึงพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องขวัญมาดูน้ำตก ที่ดุสิตธานีพัทยานะครับ
ครับครับด้วย
เราใช้เวลาเดินทาง
ด้วย
เจ็ดชั่วโมงนะครับ
พ่อขา
โอเคค่ะ
มีครับครับด้วย
โอ้มีครับครับด้วยจริงๆด้วยโอ้
นั่นไงครับครับ
อ่าครับครับเหรอคะอืม
ครับครับ
คือดีดมากเลยมากับรถไม่เคยหลับเลยนะครับ น้องขวัญไม่หลับเลยแม้แต่นิดเดียว คือ นั่งมาเป็นเพื่อนแบบไม่หลับเลย ไม่เหงาด้วย ร้องเพลงตลอดเวลา
แม่ขามีครับ